สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ก็ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็รอผลกันไปก่อนเนาะนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนี่ ศูนย์เก้าแปด สองตัวล่าง สองศูนย์ นะครับ ศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับผม เอ่อ เมื่อวานนี้ ไม่มีเลขติดเด่นเลย <laughs> นะครับ ก็มี ก็มีเลขสองอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นผมเมื่อวานคือเลขสามกับเลขหกนะครับ ดับหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนสูตรนะ เป็นสูตร วันนี้ใช้สูตรตำแหน่งเด่นนะครับ เดี๋ยวว่ากันในคลิปถัดไปแล้วกัน ใน ในวันถัดไปแล้วกันนะครับ ก็เลขคาดการณ์ว่าจะเด่นในงวดนี้นะครับ ในวันนี้นะครับก็หกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สอง ส่วนเลขที่น่าจะเด่น มีสองตัวนะเจ็ดกับศูนย์นะครับ ก็เป็นเพียงตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ส่วนเลขเด่นก็ตามนี้ครับผมนะครับ หกเจ็ด เก้าศูนย์สอง เด่นเจ็ดกับศูนย์นะครับเนาะ สองตัว สองตัวบนล่างนะครับ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ส่วนสามตัวนะครับ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ่อ เก้าเจ็ดศูนย์ สิ สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ อ่า ห้าเจ็ด เอ่อ สองเจ็ดสอง นะครับ สองเจ็ดสอง <laughs> เนาะ โอเคครับผม วันนี้ เปลี่ยนสูตรจากทุกวันที่ผ่านมานะครับ ทุกวันก็จะเอาหลักพันเป็นตัวตั้งเนาะนะครับ แล้วก็นับเดินหน้าสี่ครั้งครั้งละแต้มเนาะ ก็วันนี้ ใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สำรวจตรวจสอบดูแล้วว่าย้อนหลังไปก็โอเคอยู่นะครับ ก็มาดูวันนี้ เป็นวันแรก แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ใช้สูตรนี้เนาะนะครับ ก็มันแล้วแต่นะครับ ถ้ามันเดินดีต่อเนื่องก็จะใช้ไปยาวๆเหมือนสูตรที่ผ่านมานะครับ นะครับผม แต่ถ้ามัน เดินวันเว้นวันก็ยังใช้ต่ออยู่นะนะครับ เดิน สองวันสามวันแล้วไม่ยอมเดินดีเราก็จะเปลี่ยนไปใช้วิธีการใหม่นะครับผม เจอกันในคลิปถัดไปครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ